ก็เลยออกแบบนี้ใช่ไหม
ดอกก็ เออมันก็มันก็ขยายไม่ออกไง
อ๋อ
มันก็เป็นปื้นอย่างนี้อืม
ลาย
เอ้ยนี่อุตส่าห์ติดไม่รู้
ลาย
ติดครับบางบางบางมันก็ติด
ติดแต่มันก็คงไปไปไม่รอดเนาะอาหารมันจะไม่พอ
ไม่
ฮะ
ถ้าถ้าติดนี่ผมเคยห่ออยู่ได้อยู่ครับ
เหรอยังได้อยู่อืม
ได้อยู่ครับ ถ้าถ้ามันเป็น
อืม
ไอ้ผลที่ว่ามันมันได้รูปทรงอะครับ
อืม
ถ้าอย่างนี้ผลมันไม่ได้รูปทรง
อืม
เดี๋ยวมันก็สลัดออก
ติดก็จะร่วง
ครับ
ค่ะ
ปลาลั่น
น่ากำลังดี
ครับฝรั่งสลับครับ
อันนี้น้ำดอกไม้
สลับ
อันนี้ใบ
มันจะมีน้ำดอกไม้สีทองกับน้ำดอกไม้เบอร์สี่ครับ
อืม
อันนี้จะเป็นฟ้าลั่น
อืมอันนี้ปลาล่าง
ครับ แต่ส่วนมากที่ที่ผมมองลูกครึ่งอะครับ ระหว่างฟ้าลั่นกับน้ำดอกไม้อะจะจะติดเยอะ เนี่ยครับ อันนี้
สลับใช่ไหม
อืม
ปลูกสลับ
ถ้าปลูกด้วยกันใช่
ว่ามันดก
อันนี้เบอร์สี่เบอร์ไอสีทองข้างหนึ่งอันนี้ฟ้า
ไหม
อ่า
ลั่นข้างหนึ่งแล้วจะลูกใหญ่ด้วยครับ
อืม
อ๋อ เอาสองกิ่ง
แสดงว่าปลูกผสมผสานกันนี่จะดีกว่า
ก็คือติดตาติดตาฝั่งหนึ่งก็คือสีทองอะครับติดตา
อืม
อืม
ฝั่งหนึ่งคือฟ้าลั่น
ต้นต้นหนึ่งสองพัน
อืม
ครับ
อืม
ค่ะ
อัตราการผสมเกสรมันก็สิหลายขึ้น
คือคือถ้ามันออกดอกได้พร้อมกันนะเนาะ
ครับ
อืม
ก็ออกพร้อมกันนะครับ
ค่ะมันออกพร้อมกันในต้นเดียวกัน
อืม
ก็ช่วยผสม
ฟ้าลั่นจะเป็นตัวตัวช่วยผสมเกสรอย่างดีเลยเลย
อืมช่อดอกช่อดอกไอ้นี่มันจะเยอะ แต่แต่สัดส่วนดอกมันจะไม่พอ
โอ้โหดกมากเลยเนาะ
เราต้องใช้ไม้ค้ำ
ติด
โอ้อันนี้
อืม
เลย
แล้วห่อมันต้องห่อแยกลูกไม่ใช่เหรอ
แล้วก็ต้นที่ท้าย
ก็เดี๋ยวเขาก็แยกฮะ
ก็ห่อได้ครับเนี่ยก็ห่อได้เนี่ย อย่างนี้ห่อได้หมดเลยครับเนี่ย
ฮะ
อ่อน
อืม
ทีละลูก
ซ้อนค่ะ
อืม
อืมจริง
แล้วก็ ฉีกถุงเอาไงครับ
อืม
เพื่อที่จะ
ฉีกขั้วถุง
ถุงถุงบาทเจ็ดสิบตังค์
ต้องใช้ไม้ค้ำวะ
แต่ว่าลูกหนึ่ง
สามสิบบาท
ลูกหนึ่งตั้งสามสิบบาทอะครับ
อ่าแม่ลูกละสามสิบบาท
ก็ต้องเลือกเอาถุงฉีกอะครับ
อืมอืม
เลือกเอาผลผลิต
อืม
ใช่
อืม
พอบ่หันถุงแตก
โอ้ดกดกดก
ถ้าห่อถุงละลูกเหรอครับ ถ้าห่อสองสองลูกมันไม่ได้
ไม่ได้ไม่ไม่พอเนาะ
อืม
อืม
แต่หน้าหน้าแล้งมันจะลูกมันจะ
อืมอืม
ดกคัก
จะเล็กหน่อย
ดกคักดกเนี่ย
ดกอีหลี
ปัญหาเพี้ยแป้งไหมยังไม่เห็น
อืม
โอ้อ่อนซ้อน
แล้วก็หมั่นดูหน่อยเนาะเพราะว่าเดี๋ยวมันกระโดดขึ้นมาแล้วยุ่ง
ไม่เอาโทรศัพท์
ต้องเป็นลูกผสม
ถ้าหน้าอากาศแบบเนี้ยอืมเคยมีปัญหาไหม
ต้นผสม
ก็ไม่ค่อยมีครับคืออยู่นี่มีปัญหาคือ
เอาไปเฮ็ดโปสเตอร์
ล้างพระ
อืม
แม่นถูกต้อง
ครับ เนี่ยครับที่ที่
อืม
หายาก
แต่เครื่องน่าจะอยู่สต็อกนั่นแหละครับ
อืม
ตัวเฮ็ดท่อขึ้นนี่คือตัวเพิ่มแรงดันแม่นบ่
ครับเพิ่มเพิ่มแรงดันอากาศครับ
มันถึงงานท่อแบบเนี้ยเหรอคะ
ใช่ครับนี่คือตัวเพิ่ม
แอร์แวร์ครับ
แอร์แอร์เขาเรียกแอร์แอร์
เออให้อากาศมันไหลหมุนเวียน
ให้อากาศมันดันน้ำให้เต็มท่อครับ
ไหลน้ำ
อืมโอ้
นี่น่าจะ
โทรศัพท์พี่หายไหมเดี๋ยวส่งไปให้
แล้วน้ำมันขึ้นหันบ่มันเป็นอากาศมันขึ้นหัน
จะไปลูกวะ
น้ำน้ำจะขึ้นแค่นี้ครับ